สวัสดีค่ะ วันนี้พามาที่วัดสังกระต่ายจังหวัดอ่างทองนะคะ เป็นวัดเก่าแก่มีอายุกว่า 400 ปีค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระข้างในกันก่อนนะคะ ตัวโบสถ์มีความเก่าแก่มากค่ะ จะเห็นว่ามีต้นโพนะคะ ขึ้นรอบโบสถ์นะคะ ถึง 4 ต้นเลยค่ะทุกคน เดินเข้ามาข้างในตัวโบสถ์จะเจอห้องแรกนะคะ มีพระบูชาคือหลวงพ่อแก่นค่ะ เดินต่อเข้ามาห้องใหญ่ค่ะ ก็จะมีพระประธานองค์ใหญ่1องค์ คือหลวงพ่อวันดีค่ะ และอีก2องค์นะคะ มีขนาดเล็กลงมาคือหลวงพ่อศรีและหลวงพ่อสุขค่ะ ตัวโบสถ์ไม่ได้มีหลังคานะคะ แต่ว่าร่มรื่นค่ะทุกคน อาศัยร่มเงานะคะ ของต้นโพที่ขึ้นปกคลุมรอบๆค่ะ รากของต้นโพนะคะ ได้ชอนชัยนะคะ ยึดผนังโบสถ์ทั้งหลังเอาไว้อย่างแน่นหนาเลยค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความโชคดีนะคะ